นี่คือการขึ้นนี่คือการขึ้นของคน
พร้อมเริ่ม 0-0
0-0 ครับ ในเซตที่2ครับแพ้ไม่ได้ครับเสื้อสีเหลืองครับทีมภาคกลางครับต้องชนะในเซตนี้เท่านั้นครับลูกนี้พี่ฟุ๊กโอ
โอ้้
ภาคกลางได้แต้ม
ยจี้ไปที่อาปูครับ
เอาละครับตอนนี้ scoreboard ขึ้นนำไปก่อนครับทีมภาคกลางครับ สุพัฒน์เฉยทรัพย์นะครับ
0-1
0-1 ครับ กิติรัตน์ธรรมรัตน์ครับเสิร์ฟมาลูกนี้เปิดหลังเท้าครับดีชาติครับหรือว่าสมเกียรติเจริญครับโอ้ย
เอิบ โอ้ย
ภาคอีสานได้แต้ม
พยายามจะหยอดไปข้างหลังนะพยายามจะเตะไปที่ว่างข้างหลังนะครับคือคิดดีแล้วเพราะว่าเห็นตรงนั้นเป็นแบบจุดสเปซว่างพอดีไม่มีคนอยู่แหม
ใช่ครับ ครับผม
1 เท่า
เลยไปนิดเดียวเสียดายครับเจ้าตัว
ใช่ครับเอาแล้วครับ scoreboard ตอนนี้กลับมาเท่ากันครับที่1-1ครับกิติรัตน์ธรรมรัตน์เสิร์ฟจี้มาใส่ครับยังได้อยู่ครับเปิดขึ้นมาพี่ชาติจังหวะนี้โอ้ย
เรียบร้อย
ภาคกลางได้แต้ม
ไม่เหลือครับภาคกลางได้คะแนนครับสุพัฒน์เฉยทรัพย์ครับ แต้ม ได้ครับในจังหวะนี้ครับ
โอ้ยนี่ฮะขยับไม่ทันครับอปุ
2-1
แข็งแรงครับนักกีฬาทั้งสองทีม อายุเป็นเพียงตัวเลขโอ้โห
มาแล้วครับพี่ปูบอกเซ็งเลย
โอ้ได้แต่ทำได้แต่ยืนเท้าเอวแล้วก็ส่ายหัวครับ
ครับมัน
อะไรกันนี้
พี่ปูผมคิดว่าแกได้คิดในใจว่ามันเป็นได้จากไหนเนี่ย
3-1
ใช่ อะไร
เอาละครับพี่มันมีเสือมาครับพี่ปูปวดหัวเอาละครับสุจิตขึ้นมาพี่ปูต้องเล่นแล้วครับหัว ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่เอาครับพี่สุจิตเปิดพี่ปูขึ้นมาพี่สุจิตมาตรงนี้โอ้ยบล็อกออกครับ
เอ้า
สานได้แต้ม
สุภัฒน์เฉยทรัพย์ครับเสียดายเลยครับโอ้ยตัวลุกขึ้นมายิ้มเลยครับ โอ้พี่ฟุ้งครับ
ภาคกลางเปิดครับ
โอ้โหเต็มบล็อกเลยนะแต่ว่ามันออกข้างนะครับ
ดู ขึ้นกันอย่างกับเด็ก20ยอด
3-2
คะแนนอยู่ที่3-2ครับลูกเสิร์ฟของทีมภาคกลางครับโดยพี่ภักดีครับเสิร์ฟโอ้ยจุดนี้ต้องบอกว่า
ครับ
เป็นจุดเกรงใจครับระหว่าง
จุดเกรงใจ
ตัวชงกับตัวรับในตำแหน่งเสิร์ฟนะครับ
ครับ
โอ้โหเข้าจุดช่องพอดีครับพี่กิติรัตน์นี่จะรับด้วยซ้ายไม่ทัน
นี่ฮะ
2-4
แล้วครับ2-4ครับ กิติรัตน์ธรรมรัตน์ครับหรือว่าพี่เปียครับจะเสิร์ฟให้กับทีมโอ้ยเสิร์ฟลูกนี้เรียบร้อยครับ
ภาคอีสานได้แต้ม
เอาละครับเป็นคะแนนของทีมภาคอีสานครับ ไล่ขึ้นมาที่3-4ครับ แต่ว่าเซตแรกนี้เก็บไปได้ก่อนแล้วนะ เซตที่2นี้ภาคกลางยังนำอยู่นะครับ เซตที่แพ้ไม่ได้ของทีมภาคกลางครับถ้ายังอยากจะลุ้นแชมป์ครับ
3-4
ลูกเสิร์ฟของพี่กิติรัตน์เสิร์ฟติดตะข่ายครับ
ภาคกลางได้แต้ม
เป็นคะแนนของทีมภาคกลางครับ หนีออกไปอีก2แต้มครับ พี่ปูเริ่มถามแล้วครับว่าโยนเข้าจุดไหมเหงื่อแกออกเยอะเลยนะพี่ปู
เหงื่อออกฮะ
3-5
3-5ครับ ครับกิติรัตน์ธรรมรัตน์ครับพี่เปียกครับเสิร์ฟมายังเปิดเข่าได้ครับพี่เหลงขึ้นมาให้ครับพี่ชาติจังหวะนี้ลูกทำโอ้ลูกนี้ว่าไงครับ
โอ้
ออกภาคกลางได้แต้ม
จังหวะขึ้นทำของพี่ฟุ้งครับ
เปลี่ยนทรง
สุวัฒน์เฉยชัดได้คะแนนครับ บล็อกลูกนี้ครับ เด้งหนีออกไปไกลครับ
6-3
6-3 แต้มครับ ภาคกลางจะได้ส่งครับโดยพี่ภักดีครับเสิร์ฟจี้ไปใส่ตัวทำนะครับพี่สุชินขึ้นมายังได้อยู่ครับพี่ปุ๊และบล็อกหลังโอ้โห
ภาคกลางได้แต้ม
หลังพี่ฟุ้งครับ
โอ้พี่ฟุ้งแกบอกว่าบล็อกหลังครับอยากหนาต้องตาช้างครับต้องบอกอย่างนั้นครับ
<laughs>
โอ้โหลอยตัวบล็อกมาตั้งแต่ภูเก็ตเลยครับ
ต่อเลยครับ
โอ้โหนี่
พี่ฟุ้ง
เวลา
คือค้ำเตะแล้วนะเมื่อสักครู่นี้
พร้อม
ตำแหน่งคู่หน้าอายุ 55 ปีขึ้นไปนะครับส่วนตำแหน่งแบ็คที่ต้อง
7-3
60 ปีครับกติกาในการแข่งขัน ผู้เล่นในเกมตะกร้ออาวุโสในครั้งนี้ครับโอ้ยลูกนี้ครับ
ภาคอีสานได้แต้ม
เด้งบล็อกออกไปครับ
ครับจังหวะขึ้นทำของทางหน้าที่สุจินต์ปานทองครับได้คะแนนครับ
ทางอีสานทำคะแนนไล่ขึ้นมาเป็น4-7แล้วครับ
ดูว่าผู้เล่นทั้งสองทีมยังไม่มีการใช้ผู้เล่นสำรองนะ
ครับ
เป็นเกมที่เบียดกันไปเบียดกันมาอยู่นะครับ
7-4
ใช่ฮะ
7-4 แต้มครับลูกเสิร์ฟของพี่ภักดีครับ เสิร์ฟโอ้ยติดเน็ตครับลูกนี้
ภาคอีสานได้แต้มเปลี่ยนส่ง
เอาแล้วครับภาคอีสานครับไล่ขึ้นมาครับตามหลังแค่2คะแนนเท่านั้นครับ โอ้กิติรัตน์ธรรมรัตน์ครับหรือว่าพี่เปียครับจะเสริมกับทีมภาคอีสานครับ5-7
5-7
แต้มครับ เสิร์ฟข้ามมายังเปิดได้ครับมาแล้วครับพี่ชาติให้กับพี่ฝูงครับโอ้ยโดนบล็อกคืน
โอ
ภาค้อีสานได้แต้ม
เป็นยังไงครับนี่ครับ
นี่ แล้วตัวจี้เลยเป็นไงเป็นไงลงนะลงนะ
ชัดเจนราเชนชอบครับ
ก็ใหม่เลยครับ
นี่ไง ไอ้ ลง
โอ้นี่คือทางด้านสมเกียรติทัพเจริญหรือว่าพี่ชาตินี่แกยกมือเหมือนจะรอเอาแต้มเลยนะ
6-7
ได้ครับ
แล้วครับกิติรัตน์เสือมายังเปิดได้ครับลูกนี้โอ้ยภาคกลางครับเอาแต้มคืนครับ
ภาคกลางได้แต้ม
สุวัฒน์เฉยครับไม่พลาดครับในช็อตนี้ครับ
มานี่เกือบบล็อกได้ครับ
6-8
6-8 แต้มครับ กิติรัตน์ธรรมรัตน์ครับเสิร์ฟจี้มาใส่พี่ภักดีเปิดจังหวะแรกและส่งขึ้นมาตามทรงจังหวะนี้ลดไป
สนโอ้แล้วดู
ลงครับจุดว่างเลยครับนี่ชี้จุด
ภาคอีสานได้แต้มเปลี่ยน
โอ้ชอบท่าคือจริงๆอะ
ลงครับ พี่แกมั่นใจมากเลยนะว่าชัดเจนครับลูกนี้นี่ครับ
ชัดเจน ดูครับโอ้แล้วมันสมองฮะแน่ชี้ทั้งทีม
ลูกดีครับ
ครับผม
<laughs> ชี้ทั้งทีมเลยครับ
สุจินต์ปานทองส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดจากันได้นะครับ นะครับ8-7 แต้มครับลูกเสิร์ฟไปของพี่ภักดีโอ้โห
ภาคกลางได้แต้ม
มาครับ มาครับ
รับเสิร์ฟไม่ดีเท่าไหร่ครับพลาดไปนิดนึงครับเอาแล้วครับ
9-7
9-7ครับที่ภักดีที่60 อัพแล้วนะครับเห็นอย่างนี้ขับรถนี่ได้ทั้งวันเลยครับโอ้ยเอาแล้วครับจังหวะนี้เข้าเกี่ยวได้ครับ มาชาติจังหวะนี้ลูกทับโอ้เก็บขึ้นมาได้พี่ผู้เก่งไก่พุทธไลขึ้นมาเอาแล้วครับโอ้ยโดนเกี่ยวและโอ้ย
โอ้ยยังเหนียวอยู่
ภาคอีสานได้แต้ม
สุดท้ายครับ เป็นคะแนนของภาคอีสานครับโอ้เสียดายเลยครับพี่ครับสมเกียรติทัพเจริญครับ
เสียดายครับ
ถือว่าพี่ชาติครับพี่ชาติสวนสยามครับ
ก็ ครับ จุด เอาหมองดูหน่อย
ในประเภท double open 2-2ครับประชาชนชายทั่วไปครับ ก็คอยติดตามหลังจากจบคู่นี้นะครับ
9-8
นะครับยังไหวครับปุ๊
ครับจังหวะขึ้นมาครับพี่ปุ๊ยังลุกขึ้นมาได้ครับและก็ลูกนี้เตะอัดบล็อกออกไปครับ
ภาคอีสานได้แต้มเปลี่ยนทรง
เป็นคะแนนของทีมภาคอีสานนะครับ โอ้สกอร์กลับมาเท่ากันเฉยเลยครับโอ้ไม่น่าเชื่อนะครับเพราะว่า
ครับ เหมือนเมื่อกี้ภาคกลางจะนำห่างๆอยู่
ครับผมตอนนี้กลับมาเท่ากันแล้วครับ
ครับ
9 เท่า
กิติรัตน์ธรรมรัตน์ครับหรือว่าพี่เปียกครับอดีตผู้เล่นสโมสรการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับเสิร์ฟมาติดตาข่ายครับ
ภาคกลางได้แต้ม
โอ้แล้วก็เป็นแชมป์รักษาอังกฤษด้วยนะครับ
9-10
9-10 แต้มครับ ลูกเสิร์ฟของทีม ภาคอีสานมายังเปิดให้กับพี่ภักดีให้กับ พี่ชาติสวนสยามจังหวะแต่ยอดไปโอ้โดนเกี่ยวครับพี่ปูเกียรติไกรพุทธไลจับ 1-2ชงมาได้ไข่แล้วก็ลูก
โอ้โห
ภาคอีสานได้แต้ม
โอ้แล้วเหนียวจริงๆครับปัว
คะแนนนี้ผมยอมให้กับพี่ปูเกียรติไกรพุทธไลนะครับ
โอ
ให้คะแนนกับพี่ปูไปเลยครับลูกนี้ครับ
้ นี่ครับดูฮะ
เกี่ยว ชงและพี่สุชินครับใส่สกอร์ไว้รอเลยครับ ไม่พลาดครับ
สุดๆครับ
10 เท่า
10 เท่ากันครับโอ้โหคะแนนไม่หนีไปไหนเลยเอาเสิร์ฟเช็ดเน็ตมาลูกนี้ครับยังเอาไปได้แล้วดูภาคกลาง
ภาคอีสานได้แต้ม
โอ
สุพัฒน์เสื่อยท้รัพย์ครับลูกนี้ยิ้มเลยครับเจ้าตัวเสียดายครับ โอ้กลายเป็นขึ้นแท่นเลยครับภาคอีสานครับ
โอ้ดูฮะกะโอ้กะเหลี่ยมผิด
แต้มเกม
นะครับนึกว่าอยู่หน้าเน็ตครับ
โอ้แล้วก็เป็น แต้มที่สำคัญเลยครับต่อทั้งสองทีมครับจะเสมอหรือว่าจะ เป็นภาคอีสานคว้าแชมป์ไปครับ
10-11
ครับ
แมตช์พอยต์นะครับ
โอ้แล้วเป็นการบุกของภาคอีสานด้วย
เอาลงโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกิดอะไรขึ้นครับโอ้ไม่อยากจะเชื่อครับไม่อยากจะเชื่อครับโอ้เหลือเชื่อครับกลับมาตีเสมอได้ในแต้มสุดท้ายครับโอ
ดูนึกว่าออ้ก
เป็นไปได้ครับ
ภาคอีสานนึกว่าออกครับโอ้ลงเยอะครับลงเยอะ
ใช่ครับโอ้โห Mission Impossible เลยครับพี่ภักดีแดงวัฒนาไพบูลย์ครับ
11 เท่า
โอ้โหไม่อยากจะเชื่อครับ11 เท่าเฉยเลยครับเสิร์ฟไปเอาครับไม่มีดิวครับแต้มเดียวเท่านั้นครับตัดสินครับแล้วก็จังหวะนี้ลงไปโอ้
ไม่มีดิวครับ
ภาคกลางได้แต้ม
แล้วเป็นภาคกลางครับ
2-11 เกม
โอ้ยดราม่าครับ
อะไรกันเนี่ย
โอ้ไม่อยากจะเชื่อครับ
เปลี่ยนแดนครับ
ตะคริวหรือเปล่า
ครับผมสำหรับการแข่งขันใน แต่ก็สตรีแต่ก็ฟูลแมตช์มาทีวีครับก็ขอบคุณทางด้านสสสนะครับแล้วก็
สมาคมกีฬาตะกร้ออาวุโสนะครับแล้วก็สค.
แล้วก็